ถ้าใครเจอแบบนี้นะครับผมบังริดบอกเลยนะครับ ว่าต้องรีบแก้โดยด่วนนะ อันนี้คือมันคล้ายๆ เหมือนจะเป็นเชิงไวรัสนะแต่จริงๆมันก็ ไม่ใช่เชิงไวรัสสักทีเดียวนะ วิธีการแก้มันก็ง่ายนิดเดียวนะครับ วิธีจัดการทำยังไงไปดูกันเลยครับ ออกไปก่อนครับผม มันเกิดมาจากเว็บเบราว์เซอร์นะครับผม เราดูว่าของเรานี่มีเว็บเบราว์เซอร์อะไรบ้าง ในที่นี้นะฮะถ้าจากที่ดูนะครับผมก็น่าจะมีแค่ Chrome อย่างเดียวนะฮะกดไปเลยครับ อันนี้จะเป็นโทรศัพท์รุ่น Android นะครับผมรุ่น Oppo Samsung Vivo หรือว่า Xiaomi นะครับผมก็เหมือนกันเลยนะ เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ Chrome แล้วนะครับผมแล้วหลังจากนั้นกดที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ กดเลยครับ โอเค แล้วอย่างนั้นกดตรงนี้ครับ ประวัติการเข้าชมครับ เนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่าเราเคยมีไปกดอะไรมาบ้างนี่เห็นไหมครับ มันจะเป็น redirect ad อะไรพวกนี้ครับ เว็บพวกนี้ก็คือบางครั้งเนี่ยมันจะมาในรูปของโฆษณานะครับที่พ่อแม่กดโดนตรงนี้หรือบางครั้งในเด็กนะครับ ไปกดโดนนะครับผมมันก็เลยขึ้น popup หรือว่าขึ้นโฆษณาพวกนั้นมานะครับผมดังนั้นวิธีการลบก็กดล้างข้อมูลเว็บครับกดไปเลย โอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดตรงนี้ฮะล้างข้อมูลครับ อันนี้มาเลือกตั้งแต่ต้นนะ เราสามารถเลือกตั้งแต่ต้นได้เลยนะเลือกตั้งแต่ต้นไปเลยครับ จะได้ล้างหมดเลยครับ กดล้างข้อมูลครับ โอเคนี่ไหมฮะ ล้างข้อมูลเว็บไซต์เหล่านี้ด้วยไหมดูเหมือนว่าเว็บไซต์ต่อไปนี้จะสำคัญกับคุณอ่ะนี่ฮะ myavids.com นะครับผมอันนี้คือเป็นตัวที่มันทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยมันขึ้นโฆษณาหรือ popup หรือหน้าต่างพวกนั้นเยอะแยะนะครับผมเห็นไหมฮะเมื่อกี้มันเกี่ยวกับบาคาร่าเว็บการพนันอะไรพวกนี้ครับผมนะซึ่งเราไม่ต้องการนะครับผมเราก็กดล้างไปเลยครับ นี่ฮะกำลังล้างข้อมูลกันท่องสักครู่โอเคเห็นไหมครับนี่ประวัติการเข้าชมของเราหมดแล้วฮะเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะครับผมย้อนกลับไปดูนะกดตรงนี้ฮะย้อนกลับไปดู แล้วลองเลื่อนลงมาดูครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ ไอข้อมูลเมื่อกี้ที่มันเกี่ยวกับบาคาร่าอะไรนะเดี๋ยวมันย้อนภาพไปดู ปุ๊บ เนี่ยดูเห็นไหม popup พวกนี้หายหมดแล้วนะครับผมเนี่ยมันก็เลยบอกว่าเนี่ยฮะวิธีการทำหรือแก้ง่ายนิดเดียวครับ ถ้าใครเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ทำตามที่มาริบอกนะครับผมแล้วก็ popup หรือว่าหน้าต่างโฆษณาพวกนั้นจะหายไปหมดเลยนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาริด้วยนะครับผม วันนี้มาริขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ จุ๊บป๊อกครับผม